ลักษณะผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ภิกขุทั้งหลายพึงทราบบุคคลมีศรัทธาเลื่อมใสโดยฐานะสามประการ สามประการเป็นอย่างไร คือ เป็นผู้ใคร่ที่จะเห็นท่านผู้มีศีล เป็นผู้ใคร่ที่จะฟังธรรม มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน ภิกขุทั้งหลาย พึงทราบว่า คนมีศรัทธาเลื่อมใสโดยฐานะสามประการอย่างนี้แล บุคคลผู้ใคร่จะเห็นท่านผู้มีศีล ปรารถนาจะฟังพระสัทธรรม กำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินนั้นแล เรียกว่าผู้มีศรัทธา